สวัสดีค่ะแม่ๆ นะคะ มาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์นะคะ มาเจอนะคะ ก็เลยทำบุญกับพระอาจารย์นะคะ วัดศรีสว่างอารมณ์นะคะ ที่ถ้ำพีรการนะคะ มีพญานาคองค์ดำนะคะ ท่านกำลังสร้างนะคะ ได้ปี 2 ปีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โมแฮเราก็ได้มากราบไหว้นะคะ โมแฮของเราก็ได้มากราบไหว้ท่านเนาะค่ะเนาะ แม่ๆ เบิ่งเด้อค่ะ โมแฮเพิ่นกราบเนาะค่ะ ปู่องค์ดำเนาะค่ะ โมแฮนะคะ กราบปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะ มาสักการะบูชาปู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ
ใช้มือให้สร้างเลยครับ
ดูนะคะ
เงี้ยของฝังเลยเอาก่อนครับ 9 ปี 8 เดือน 9 ปี 8 เดือนครับ เอ้า
วังคำเมี่ยงแสนสิรินะคะ เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นกำลังสร้างบูรณะเนาะค่ะ ได้อยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะคะ นำหลวงปู่เพิ่นก็เชิญได้เด้อค่ะเด้อ เพิ่นกำลังสิสร้างเนาะค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ มากราบไหว้ขอพรได้นะคะ อยู่ที่อุดรนะคะ อยู่ที่อุดร ตำบลกุดเชียงเนาะค่ะ อำเภอกุดจับนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ มาร่วมทำบุญนะคะ พระอาจารย์ท่านสร้างนะคะ ใหญ่มากนะคะ ด้านนี้นะคะ ท่านก็จะทำเสร็จแล้วนะคะ ที่ยังไม่เสร็จก็มีนะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะแม่ๆ พอดีได้มาเนาะค่ะ ได้มากราบมาไหว้เพิ่นเนาะค่ะ ให้แม่ๆ เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นกำลังสร้างเนาะค่ะ พญานาคองค์ดำนะคะ ดูนะคะ เบิ่งเป็นบุญตาเนาะค่ะเนาะ สาวน้อยโมเฮมากราบไหว้นะคะ ขอพรเนาะค่ะเนาะ สิได้มีโชคมีลาภ ค้าขายง่ายมุ่นคล่องเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสระน้ำเด้อค่ะแม่ๆ เพิ่นเฮ็ดเป็นสะพานเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่เป็นพญานาคองค์ดำเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นกำลังสร้างเนาะค่ะ ยังบ่ทันเสร็จสรรพเนาะค่ะ เพิ่นก็หาปัจจัยเนาะค่ะ ผู้ใดอยากขอพรก็มาขอพรได้เด้อค่ะเด้อ ขอพรนำเพิ่นเนาะค่ะ มาอธิษฐานขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ ได้มีโชคมีลาภค่ะ เพิ่นบอกว่าวัดศรีสว่างอารมณ์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ้านหยังก่อค่ะ บ้านหยังก่อค่ะ
บ้านจุ่มครับ
โอ้ บ้านจุ่มเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ มาขอพรเนาะค่ะ นำเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ แม่ๆ ผู้ใดอยากมาขอพรเนาะค่ะ ขอแล้วสำเร็จเฮาก็มาศีลมาบวงสรวงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลงเนาะค่ะ บูรณะเนาะค่ะเนาะ
ขอวัดกินบ่เนาะอาจารย์
แม่ๆ ท่านใดอยากมาขอพร อยากมาร่วมสร้างนำเพิ่นก็มาได้เด้อค่ะเด้อ อยู่ที่บ้านจุ่ม ตำบลเชียงเพ็งนะคะ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อ อยู่ที่อุดรเด้อค่ะ มาขอพรนำเพิ่นเนาะค่ะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์แค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องโมแฮนี่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ